ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ก็ตรงกับ วันเสาร์ที่สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเจ็ด เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันวิสาขบูชา วันนี้ก็เป็นวันพระแรกของเดือนนี้ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า มหาการุณิโกนาโถ แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ท่านผู้เป็นที่พึ่ง ประกอบด้วยกรุณาใหญ่ ท่านผู้เป็นที่พึ่งในที่นี้ หมายถึงพระมหาบุรุษคือพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นบุรุษผู้ยอดเยี่ยมในโลก พระองค์ทรงเป็นที่พึ่งของสัตวโลกทุกจำพวก พระองค์เท่านั้นที่ทรงประกอบด้วยพระมหากรุณาอย่างยอดเยี่ยม ทรงขวนขวายเพื่ออนุเคราะห์เกื้อกูลแก่สัตวโลกทุกจำพวกโดยเสมอกัน มีความประสงค์จะนำสรรพสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ ให้เข้าถึงสุขเป็นที่นิรันดร อริยะแปลว่าพระ จากข้าศึก ไม่จมลึกอยู่ในโลกโศกสลาย จนไม่มีข้าศึกใหญ่ ทางใจกาย เพราะจางคลาย คือวิโยค เป็นโลกเย็น เป็นปุถุชนกันทำไมให้นานเล่า จะตายเปล่าไปทั้งชาติ ฉลาดเห็น มันมีทาง ชนะทุก ทุกประเด็น อย่ามัวเป็นผู้โสมเรื่องโคมลอย ทิฏฐิว่าตัวกูและของกู มุ่งมาล้างมันอยู่ ไม่ท้อถอย กิเลสหลายเริ่มมาลายไม่รัดร้อย นี่คือรอยอริยารีบหาเอ่ย เจริญสุขเจริญพร ญาติโยม ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นวิทยุร้อยเอ็ดเจ็ดอาทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันสำคัญ ที่สุดของโลก ก็คือวันวิสาขบูชาดังที่กล่าวเมื่อตอนต้น เมื่อสองวันที่ผ่านมานี้ <coughs> วัดบ้านสวนอำเภอควนขนุน ก็ได้จัดงานเทศกาลวิสาขบูชารำลึก ปีนี้เป็นปีที่สิบหกแล้ว เมื่อสองวันที่ผ่านมาก็มีการแห่ผ้า จาก เทศบาลตำบลบ้านสวน มายังวัดบ้านสวน ญาติโยมจำนวนมากให้ความ ชื่นชมในผลบุญ ในการแห่ผ้าประจำปีนี้ และก็มีการบวชศีลจารินี ญาติโยมที่ตั้งใจบำเพ็ญ ไม่ว่าจะบวชต้องการบุญ บวชเพราะว่าได้บุญเอาไว้ หรือบวชเพื่อสืบทอดอายุพระศาสนาก็ต้องขออนุโมทนา กับผู้ที่มีศรัทธา บวช ศีลจารินีหรือว่าบวชชีพราหมณ์ประจำปีนี้หลายคนหลายท่านก็ สบายจิตสบายใจได้รับบุญกันทั่วหน้า และก็มีการบวชนาคมู่ ปีนี้ไม่มาก <laughs> นาคมู่ ไม่ถึงสิบนาคแต่ก็ถือว่า นาคที่เข้ามาบวชนี่ก็มีความตั้งใจ แล้วก็ได้รับผลดีอันเกิดขึ้นจากการบวช ซึ่งวันนี้ <coughs> เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลวิสาขบูชา วันนี้กิจกรรมที่มีก็คือ ตอนเช้า สายๆตอนกลางไม่เช้ามากก็ประมาณ เก้าโมงสิบโมงตรงนั้น พิธีสมโภชผ้าป่า แล้วก็จะล่องพระบวชไหม ตอนเที่ยง ครึ่ง เที่ยงครึ่งหรือ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ก็มีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน จากนั้นช่วงบ่ายสองครึ่ง ที่ทองลอดรูปเหมือนพระเถราจารย์ แล้วก็กิจกรรมสุดท้าย มีการ ถวาย เอาไม่ขอไปมีการเวียนเทียน ถวายเครื่อง สักการะธูปเทียนดอกไม้รำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่จะเห็นได้ว่าเทศกาลวิสาขบูชานี่เป็นบุญใหญ่มาก โดยเฉพาะ ปีนี้ที่วัดบ้านสวน เมื่อวานนี้ มีเทศนามหาชาติ คือการฟังเทศน์มหาชาตินี้ไม่ได้หาฟังกันได้ง่ายๆก็ต้องขออนุโมทนาบุญ กับญาติโยมทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วม ใน เทศนามหาชาติครั้งนี้ ทั้งท่านที่เป็นเจ้าภาพ และสำคัญเหนืออื่นใดก็คือ พระอาจารย์พระคุณเจ้าที่ท่านได้เมตตามาแสดงธรรม ในเทศนามหาชาติของวัดบ้านสวน และก็ญาติโยมก็ อิ่มบุญกันทั่วหน้า เรื่องตอนนี้ก็บอกว่าพระเวสสันดรก็ ท่านทำให้เราได้เห็นถึงการ รู้จักทำความดีโดยการให้ก่อน เพราะว่าความการให้นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ หลายครั้งหลายตอน ในการสอนธรรมะของพระพุทธองค์ว่าการให้ทาน เป็นเบื้องต้นของการก้าวหาความดี การก้าวหาศาสนา เพราะคนเราจะให้ทานนั้นต้องประกอบด้วยศรัทธาเป็นเบื้องต้น แล้วก็มี โภคทรัพย์ หรือว่าสิ่งที่จะให้ ท่านตรัสเป็นว่าการให้นี่มันต้องมีการต่อสู้กับความตระหนี่ถี่เหนียว ภาษาบ้านเราเรียกว่าคนที่ ขี้เนียน <laughs> ไม่อยากจะให้ก็ต้องสู้กันภายในจิตใจ ทานันจะยุทธันจะสมานมาหุ มีกำลังพอๆกันเลยในจิตใจเรานี่ ควายหนึ่งจะให้อีกควายหนึ่ง ไม่อยากให้ มันสู้กันในจิตใจ ถ้ากลางคราวใดที่ทานจะนาเราก็ได้บุญ แต่ถ้ากลางคราวใดที่กิเลสคือความตระหนี่ถี่เหนียวมันจะนา เราก็ไม่ได้บุญ แล้วก็เสียโอกาสที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา จึงเรียกว่าการให้ทานเหมือนกับการรบกัน รบในจิตใจตนเอง ทีนี้การให้ทานนี่ต้องมีจิตที่เลื่อมใสใจศรัทธาอย่างที่กล่าวแล้ว นัตถิจิตเตปสันนมิอัปปกานามะทักขินา ถ้าเมื่อใดที่เรามีจิตใจเลื่อมใสท่านกวาง ข้าวจอนเดียววักเดียวตับพี่เดียว แกงหนึ่งทุ่งไข่ต้มหนึ่งใบหรือว่าอะไรที่พอจะหาได้ในการทำบุญให้ทาน นี่ยังเมื่อวานนี่ ที่บอกว่าปีนี้จัดงานเทศนามหาชาติ ตั้งแต่ปลายเดือน ก้องเดือนที่แล้วแล้วอาตมาก็ประกาศ ปอฐานก็ได้ประกาศ เสียงตามสายญาติโยมที่รู้ก็บอกบุญต่อๆกันไป มี ท่านสาธุชนจำนวนมาก ได้มอบผลไม้รากไม้ ถ้าท่านผู้ฟังมาที่วัดบ้านสวนเมื่อวานวันนี้ยังท่านท่านผู้ฟัง ใครที่ไม่ได้มาวันที่หนึ่งวันที่สองวันนี้ยังมาท่านเพราะว่า ประรำพิธีที่จัดเทศนามหาชาตินี่ยังไม่ได้เรือที่ จะเห็นได้ว่ามีต้นกล้วยมีผลไม้หลายชนิด กล้วยมะพร้าว ยานงัดสับปะรด <laughs> อย่างเดียวเหมือนกันนะ แล้วก็ รวงข้าว หลายๆอย่าง ที่ทั้งมาประกอบในพิธีเรียนก็มี <laughs> ตอนนี้ง้อมกุ้งดังโรงถ้ำเลย <laughs> บางคนที่ก็ไม่ชอบกินเรียนก็มีกลิ่นจุนๆแต่โดยคนโดยมากชอบ <laughs> เนี่ยวันนี้ท่านผู้ฟัง ตอนเย็นก็จะมีการ แจกแล้ว ประกาศแจก ผลไม้ที่เทศนามหาชาติ ต้นไม้บางอย่างสามารถนำไปปลูกนำไปปลูกได้ คนจริงกันนะที่ เวลามีเทศนามหาชาติแล้วตอนแจกผลไม้แจกต้นไม้นี่คนจะแย่งชิงกัน บางคนก็ต้อง แข่งกันเหมือนกับประมูลทำบุญกันก็อยากได้ก็ มาประมูลมาทำบุญเนาะนะ เนี่ยก็ถือว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียว ก็เลยไม่ไม่ไม่ควรจะพลาดโอกาส เนี่ย ที่บอกว่าบางคนมีของน้อยของเล็กน้อยมารวมพอรวมมาแล้วรวมแล้วต้องลงเป็นกองใหญ่จำนวนมากมายเลย นะนี่ท่านกวางก็ ใจเสียงนี้ขอบคุณ ญาติโยมที่มีส่วนร่วม ท่านสาธุชนต่าง ไกลต่างไกลที่มามีส่วนร่วมในงานครั้งนี้ด้วย ทีนี้การให้พระพุทธเจ้าบอกว่า ควรจะเลือกให้ ไม่ใช่ให้เวอร์ให้ว่าให้มู่ให้มา <laughs> นะแต่ว่าเลือกให้กับบุคคลที่ควรให้ เบื้องต้นในบ้านกับพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ทีนี้นึกถึงศาสนึกถึงวัดนึกถึงศาสนากับพระสงฆ์องค์เจ้า เนี่ยต้องเลือกให้ เพราะว่าบุญมันต่างกัน พระพุทธเจ้าจำแนกไว้เป็นขั้นๆว่า ให้ บุคคลธรรมดาบุคคลผู้ตุศีลไม่มีศีล ก็ได้บุญบอกว่าให้สัตว์เดรัจฉาน ทีนี้ให้บุคคลที่มีศีลศีลห้าคนธรรมดา ได้บุญบอกว่าให้คนตุศีล ให้กับสามเณร ผู้ที่เข้ามาบวชก็ได้บุญบอกว่าให้คนธรรมดา ให้กับพระภิกษุ ที่เข้ามาบวช ก็ได้บุญบอกว่าให้สามเณร ทีนี้ในบรรดาพระภิกษุนี้แยกจำแนกไปหลายชั้น ตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ หรือที่เราเรียกกันว่าพระอริยบุคคล แล้วก็มีพระพุทธเจ้า ลำดับที่กล่าวมานี่นี่พ้นบุญก็สูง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 ขึ้นไปยิ่งขึ้นไป แต่เนื้ออื่นใด พระพุทธเจ้าตรงตรัสไว้ว่าการให้ที่มีผลใหญ่มีอานิสงส์มากคือให้กับคณะสงฆ์ ไม่เจาะจงว่าให้ภิกษุสามเณรรูปใดรูปหนึ่ง แต่ให้พระภิกษุสงฆ์ถวายเป็นสังฆทาน จะได้บุญมากนี่แหละ วิจยทานังสุกตปสถัง การเลือกให้พระสุคตทรงสรรเสริญ พระสุคตก็คือพระพุทธเจ้า พระสุคตเป็นอีกพระนามหนึ่ง คนดีคนทั่วไปส่วนมากถ้าเห็นคนทำบุญนี่ จะยกมือท่วมหัวหรืออนุโมทนานั่นนั่นเพราะได้บุญ ในส่วนของ อนุโมทนาไม่ บุญสำเร็จโดยการอนุโมทนา เราผู้ทำบุญหรือคนที่ทำบุญ เมื่อทำแล้วก็ปัตตานุโมทนาไม่ เพื่อแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้อื่น อย่างที่เคยเล่งว่าคนแต่แรกตันกว้างใช่ไหมเวลาไปทำบุญที่วัดลบจากวัด ผ่านหน้าบ้านคนรู้จักเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านใกล้เคียง คนสนิทก็บอกโอ้ ก็จะตักตักขึ้นก่อนเอานั้นมาแต่ไหนแต่งตัวสวยนะวันนี้นะ คนที่รับจากวัดโอ้มาจากวัดวันนี้ไปทำบุญที่วัดบ้านสวน ก็มี การทำบุญวันวิสาขบูชา โอ้พอดีเราติดธุระไม่ได้ไป ได้ก้องเชื่อได้ลาว ถึงคนที่ไปวัดก็บอกโอ้ไม่พลื้อนะ รับส่วนบุญส่วนกุศลนะ กาครับ <laughs> นี่คือได้บุญแล้ว ได้บุญต่างคนเพื่อเพื่อและคนที่ให้ได้บุญเพิ่ม เนี่ยคือถ้าเป็นสาธุชนคนดีก็สรรเสริญ เป็นบัณฑิตเป็นผู้เจริญ ก็สรรเสริญในความดีในทานของผู้อื่น นะคนที่ไม่สรรเสริญทานก็คือคนพาลหรือคนไม่ดี อย่างที่พระองค์ตรัสว่าพาลาอเวนัปสังสันติทานัง มีแต่คนพาลคนโง่คนเขลาเท่านั้นแหละที่ไม่สรรเสริญเรื่องของการให้บุญทำบุญให้ทาน นะ ถ้ามามีไม้ท่านกวาง ในโลกนี้ในประเทศนี้ ในอำเภอนี้ในหมู่บ้านนี้ แก่แก่เรือนแก่แก่เรือนเรามีไหมอาจจะมีถึงแม้จะน้อย นี่เพราะว่าบางที่อาตมา อยู่วัดบ้านสวนมาหลายปีแต่บิณฑบาตรอบทุกทิศแล้วท่านฟัง เจ๊เนี่ยว่าไปเดินบิณฑบาตแต่ละสายนี่ บางบ้าน ก็ใส่เป็นประจำ ทุกวันเลย บางบ้านก็ใส่บางไม่ใส่บางตามสะดวกเพราะว่าต้องทำงานทำการ หรือบางคนก็ใส่เฉพาะ วันสำคัญอย่างเช่นว่าเนี่ย วันพระ วันสำคัญทางศาสนา หรือว่าวันเกิดอะไรแบบนี้ แต่บางคนนี่ไม่เคยใส่เลย นี่ไม่ได้ตำหนิก็เรานั้นนะแต่ว่ากำลังจะบอกว่ามีอยู่กันบนประเวทนี้ ที่ว่า ไม่เห็นความสำคัญของการให้ทาน แต่คนที่นักว่านั่นก็คือคนที่ว่าตำหนิติเตียน คนนี้ก็มีนรกไปที่ไปหรือว่า บาปอกุศลเกิดขึ้นในจิตใจตั้งชาติปัจจุบันแล้วเมื่อเสียชีวิตจากโลกนี้ไปแล้วก็ต้องตกนรก เนี่ยเพราะว่าไม่สรรเสริญเรื่องของทานเรื่องของความดีของผู้อื่น ซ้ำว่านั้นก็คือไป ไปว่ากล่าวว่าร้ายแต่เราอย่าไปพูดถึงในส่วนไม่ดีนะ พยายามมอง คนดีแล้วก็เอาอย่างคนดีทำความดีต่อไว้ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันของพระพุทธเจ้า เป็นบุคคลผู้สูงสุด เพราะว่าการให้นี่สามารถทำให้คนอื่นรักพกไมตรีไว้ได้ เชือกที่ผูกโซ่ที่ผูกหลามอะไรก็ตามมัน มันสามารถหลุด <coughs> มันสามารถ ขาดได้ แต่ไมตรีที่ผูกไว้นี่ไม่รู้ร่างไม่รู้โรยเห็นไหมเราทำความดีกับใครผูกไมตรีไว้ จะติดตราตรึงใจ <coughs> เขาผู้นั้นไปตราบนานเท่านาน โดยเฉพาะถ้าผูกไมตรีกับคนดี ทัตทังมิตตานิคันตติ ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ <coughs> เนี่ย ก็บอกว่าเราให้อะไรใครนี่พยายาม ไม่ต้องจำก็ได้ ลืมไปได้ก็ดี แต่ว่าเราได้รับประโยชน์จากใคร นี่ต้องจำไปตลอดชีวิตมีโอกาสต้อง ตอบแทนคุณกตัญญูกตเวที จึงจะเป็น คนดีที่แท้จริง นะ เมื่อมีคนรักในการให้ แล้วไม่ใช่ว่าคนคนเดียวนะ การที่เป็นผู้ให้นี่คนจำนวนมากรักพอใจไปตั้งเกณฑ์แลท่านกวาง ใครก็ตามที่เป็นผู้ให้ผู้ที่มีน้ำใจนี่คนโดยมากนี่ อยากจะก่อหาสมาคมด้วย แต่ถ้าตั้งปิโยโคติพระชันตินังพระหู พระหูภาษาบาลีแปลว่าคนจำนวนมาก เนี่ยชอบใจพอใจ คนที่เป็นผู้ให้ เพราะว่าการได้รับก็ดีการได้ให้ก็ดีมีความสุขทั้งสองฝ่าย แต่คนที่มีโอกาสได้ให้นี่คนนั้นจะได้บุญมากมากกว่ามากกว่าคอยรับส่วนบุญ นะ สุขสะตาตาเมตาวีสุขังโสอธิกัจจตินะ นักปราชญ์ผู้รู้บอกว่าผู้ที่ให้นิยมได้รับความสุข นะแล้วผู้ที่ได้รับก็มีความพอใจมนาปทายีลปติมนาปัง นะคือชอบใจพอใจ แล้วการให้นี่ให้สิ่งที่ดีสิ่งที่ประเสริฐสิ่งที่เลิศท่านผู้ฟัง นอกจากวัตถุสิ่งของที่ประณีต ที่มีคุณค่าต่อการดำรงชีวิตแล้ว สำคัญคือให้ธรรมะ เพราะมี พุทธภาษิตไว้เช่นเดียวกัน ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง เราจะให้อาหารแก้วแหวนเงินทอง ทรัพย์สมบัติสิ่งของต่างๆก็จะไม่สู้การให้ธรรมะได้ เพราะการให้ธรรมะนั้นเปรียบเสมือนการให้อมตะธรรม ธรรมที่ไม่ตาย ยิ่งง่ายยิ่งได้ยิ่งเพิ่ม ทัตโตปุญญังปวัตติ เจริญขึ้นเพิ่มมากขึ้นก็คือบุญนั่นเอง ควรให้ที่ก้องที่ควรให้ นี่มัน <coughs> เทศกาล วิสาขบูชานี่วัดบ้านสวนทุกๆปีก็มีการแห่ผ้าห่มพระบรมธาตุ ความจริงเรื่องของผ้านั้น ผ้าที่เขาแห่เขาพาไปห่มเจดีย์ก็เหมือนกับถวายพระพุทธเจ้า แต่จะมีผ้าอีกชนิดหนึ่งนะ ที่นอกจากถวายพระพุทธเจ้าแล้วมีอานิสงส์มากก็คือ ถวายเป็นสังฆทานโดยเฉพาะผ้าไตรจีวร เนี่ยลูกหลานของญาติโยมที่เข้ามาบวช ไม่ว่าวัดบ้านเราหรือที่ไหนทั่วโลก การถวายไตรจีวรและอุทิศถึงสงฆ์ อานิสงส์มันจะมากมายมหาศาลเลย เพราะว่าการถวายจีวรนี่สามารถตัดบาปออกจากจิตใจคือความโลภความตระหนี่ถี่เหนียว ไม่ได้หมายความว่าตรงไตรจีวรราคา แพงมากนัก แต่ก็มีคุณภาพ พระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านรับไปแล้วท่าน นุ่งห่มได้ใช้ได้ บำเพ็ญความดีต่อไปเราก็ได้บุญตลอดเลย นะ แล้วผู้ให้นี่จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็เป็นสุข มีความภาคภูมิใจความภาคภูมิใจตรงนี้ทำให้บุญกุศลเราเกิดได้ทั้งวันทั้งคืนเลย พ้นจากความขัดสนยากจนในทุกๆทุกๆชาติที่เราเกิด จะเป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์โดยปัจจัยสี่ อาหารเสื้อผ้า ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคจะมีความอุดมสมบูรณ์ เกิดพบชาติใดจะมีผิวพรรณวรรณะรูปร่างหน้าตาที่สวยสดงดงาม ผิวพรรณผุดพองแจ่มใส นี่พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้นะคนที่ถวายผ้าคนที่ให้ผ้าเกี่ยวกับผ้าเกี่ยวกับจีวร เกิดจากหนึ่งจากใดจะมีผิวพรรณที่ผุดพองผ่องใส น่าดูน่าชมน่าเหลื่อมใส น่ายิ้มแย้มแจ่มใส เพราะเหตุว่า พระภิกษุ หรือว่าสมณะนักบวชที่ท่านได้รับผ้าเราไปแล้วไปนุ่งห่ม ท่านก็ไม่ต้องกังวลใจเรื่อง การแสวงหาวัตถุปัจจัย เพราะว่ามีญาติโยมถวายมาแล้วท่านก็มีเวลามากเพียงพอ ในการ ปฏิบัติธรรม ผ้าจีวรที่ถวายมาก็สามารถ ป้องกันเลือบยุงบำบัดความหนาวความร้อนไม่ให้เจ็บกายได้ป่วย เนี่ย จึงทำให้ มีความเจริญเรื่องของบุญเรื่องของกุศลตลอดเวลา นะทุกคน คำถวายก็อิมานิมายังปันติติจีวรานิสปริวารานิภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะสาธุโนปันติภิกขุสังโฆอิมานิติจีวรานิสปริวารานิปฏิกันหาตุอมหากัง ทีกรตังหิตายะสุขายะ ญาติโยมคงจะคุ้นเคยและจำได้บทสุดท้ายที่บอกหิตายะสุขายะเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทิน เนี่ยคำว่าสิ้นกาลนานนี่ เป็นบุญที่ยาวนาน ถึงเทศกาลวิสาขบูชานอกจากว่ามาวัดแล้ว เราควรจะทำอะไรมั่งท่านฟัง คือไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน ที่บ้านที่ทำงานหรือเดินทางอยู่ ก็ให้วันนี้เป็นวันที่เรานึกถึง พุทธประวัติ หรือว่าประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่า วันวิสาขบูชาเวียนมาบรรจบครบรอบนี้ เราจะจำได้ว่าเป็นวันที่ตรงกับวันประสูติ คือการเกิด ตรัสรู้ บรรลุธรรม และปรินิพพาน คือดับขันธ์ หรือว่าสิ้นพระชนม์ ในวันเดียวกัน คำว่าในวันเดียวกันหมายถึงว่าตรงกัน ขึ้นที่ว่าคำเดือนออก แต่ปีนี้อย่าแปลกใจนะเคยอธิบายมาแล้วเรียกวัน <coughs> ปลากอน ว่าปีอธิกมาสก็คือไปลงกับเดือนเจ็ด เนี่ยแต่จริงๆแล้ว ในครั้งพุทธกาลก็คือวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหก เนี่ย แล้วไม่ใช่ประเทศไทยเราอย่างเดียวทั่วโลก <laughs> สาธุชนพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ให้ความสำคัญ นอกจากคนเอเชียแล้วนี่ นอกจากคนอินเดียคนไทยคน ลังกาพม่าในแถบนี้แล้ว แม้แต่ทวีปยุโรป ระดับนานาชาติ มาที่กองสมัชชาใหญ่สหประชาชาตินี่ ให้วัน วิสาขบูชาเป็นเหตุการณ์สำคัญ ของโลก ยกย่องพระพุทธเจ้า ยกย่องศาสนาพุทธ ว่าเป็นวันสำคัญของโลก เพราะว่าศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาที่ประกอบไปด้วยความเมตตา ไม่เบียดเบียนทำร้ายใคร ทำให้มนุษย์นี้อยู่กันอย่าง สงบสุข สันติภาพอย่างแท้จริง จึงเป็นศาสนาที่ ทั่วโลกให้การยอมรับ แล้วก็ให้ความสำคัญด้วย นะ ก็ เนี่ยท่านฟังทำความดีนึกถึง พระพุทธเจ้าที่บอกว่า เราชาวพุทธต้องจำไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้า ประสูติ วันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีจอ เรียกง่ายๆว่าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในตอนนั้น ที่ราชอุทยานลุมพินีวัน ระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์กับเทวทหะ จากนั้นเช้ามืดของวันพุธ วันพุธนี่วันดีนะทุกคน ไม่ใช่วันไม่ดีนะหลายคนเข้าใจผิด นี่ทำความเข้าใจเสียไหมท่านผู้ฟังผู้ใดที่เข้าใจผิดว่าวันพุธวันไม่ดีห้ามตัดผมมั่ง วันปโนปเนมั่ง ไม่ทำการมงคลมั่งแท้จริงวันพุธคือวันที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้ ท่านผู้ฟัง วันพุธ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีราคา ก่อน พุทธศักราชสี่สิบห้าปี หมายความว่าพระพุทธเจ้าตอนประชนมาอายุสามสิบห้าปี เกิดบวชมาแล้วหกปี หกปีที่บำเพ็ญความเพียรอยู่ ออกบวชตั้งแต่อายุยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหกก็คือ สามสิบห้าถูกไหม สามสิบห้าปีก็ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ใต้ ร่มพระศรีมหาโพธิ์ นี่ปีนี้ที่วัดบ้านสวนนี่ มีการ บูชาต้นโพกัน โดยการ ทำไม้ค้ำโพธิ์จริงๆแล้วไม้ค้ำนั้นไม่ได้คำ ต้นไม้ต้นโพธิ์จริงๆแล้วแต่เป็น เป็นเรียกว่าเป็น มงคล เป็นเครื่องน้อมระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ว่าเราทั้งหลายนี่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ให้ไม้ค้ำโพธิ์นี้เป็นสัญลักษณ์ของการ อุปถัมภ์บำรุง ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ไม่ให้พระพุทธศาสนาในประเทศไทย หรือว่าของพี่น้องชาวบ้านสวนชาวควนขนุนชาวพัทลุง พี่น้องทั่วประเทศไทย หรือว่าทั่วโลกที่เห็นความสำคัญของต้นโพธิ์นี้เปรียบเสมือนต้นไม้แห่งการตรัสรู้ เนี่ยที่บอกว่าวันพุธเป็นวันตรัสรู้ณริมฝั่งแม่น้ำนิรัญชราตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ปัจจุบันก็เรียกว่าพุทธคยา เป็นตำบลหนึ่งของเมืองกายารัฐปีฮานประเทศอินเดีย จากนั้นหลังจาก พระองค์บำเพ็ญพุทธกิจ เป็นเวลาสี่สิบห้าพรรษา รวมแล้วเท่าไหร่ท่านฟัง อายุเท่าไหร่ จากสามสิบห้าถึงสี่สิบห้า แปดสิบปีไป <laughs> นะ แปดสิบพรรษาพระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อวันอังคาร จำได้ยังท่านฟัง สามวันนี้ วันศุกร์ประสูติ วันพุธตรัสรู้ วันอังคารปรินิพพาน นี่ท่านผู้ฟังวันนี้อย่างท่านนะ ฟังธรรมะตอนเช้าจากวิทยุ รายการสถานีของพ่อทวีปุณสมบัติ แล้วก็ท่านผู้ฟังแฟนรายการมีอยู่มาก มีอยู่ ทั่วทั้งอำเภอแล้วก็บริเวณใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงที่ได้ยิน อย่างท่านวันนี้ เพราะว่าทุกๆปีจะมีการตั้ง พระประจำวันวันเกิด <coughs> นะท่านสามารถมาบูชาพระประจำวันเกิดได้ของท่านเอง ว่าท่านเกิดวันไหน นะ เอาพระพุทธเจ้านิพพานวันอังคาร ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนนกเหมือนกันเนี่ยที่บอกว่าสามวันตรงกัน วันเพ็ญเดือนนกสิบห้าค่ำเพ เทซาละวโนทยาน ก้องมัลลกษัตริย์เมืองกุสินารา แคว้นมัลลาปัจจุบันคือเมืองกุสีนคร รัฐอุตตรประเทศอินเดีย เราจึง น้อมรำลึกถึงความสำคัญของพระพุทธองค์ เพราะว่าพระพุทธองค์นั้น ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับชาวโลกอย่างมากมาย เหมือนที่กล่าวตอนต้นนะ จะได้ว่าเวลาเราทำประกอบพิธีกรรมต่างๆนี่เบื้องต้นเราต้องบูชาคุณ ของพระรัตนตรัย แล้วพระรัตนตรัยหรือแก้วสามประการนี้ประการที่หนึ่งก็คือพระพุทธเจ้า เป็นพระประธานที่โดดเด่นเป็นสง่าที่โตมู่ หรือว่าในอุโบสถในศาลาในวิหารต่างๆ จะมีรูปพระพุทธเจ้าตั้งเป็นเบื้องต้นเบื้องแรกบูชาพระรัตนตรัย น้อมรำลึกถึงคุณของพระพุทธองค์สามประการ พระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ แล้วก็เราสรรเสริญคุณ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ อยู่ในใจเราตลอดเวลา และที่ <coughs> เราไม่ลืมเวลาไปทำบุญก็คือดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้ก็คือความสวยงาม ของจิตใจความเบิกบาน ธูปก็คือพระ เหมือนที่กล่าวแรกเดียว คุณของพระพุทธองค์สามประการ พระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ และเทียนสองเล่มก็คือบูชา พระธรรมกับพระวินัย นี่คืออุปมาอุปไมยให้เราน้อมระลึกถึงของพระพุทธเจ้า เมื่อเราไปที่สถานที่สำคัญโดยเฉพาะค่ำคืนนี้ท่านกว้าง มาเวียนเทียนกันได้ที่วัดบ้านสวนหรือวัดใกล้เคียง ท่านอยู่แก่ๆวัดไหนก็ไปเวียนเทียนวัดนั้น แต่อย่าลืม สวมแมสป้องกันกันได้ยินว่าโควิด รอบล่าสุดมาแล้ว แต่เราก็ต้องทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปท่านกว้าง <laughs> อย่ากลัวจนไม่กล้าออกจากบ้านหรือไม่กล้าทำไร นะ เพราะว่า จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้รุนแรงเหมือนรอบแรกนะ แต่ถึงอย่างไรก็ระมัดระวังตัว ใส่แมส กินร้อนช้อนกลางล้างมือ เว้นระยะห่างเหมือนเดิมแหละนะ เอาทีนี้ เมื่อเรามาเวียนเทียนการนึกถึงพระพุทธองค์โดยการวนขวาทักษิณาวัตร สวดอิติปิโสภควา เนี่ยทำให้จิตใจของเราสงบ มีกำลังใจที่จะทำความดีต่อไป นี่แหละการที่เรามานึกถึงวันวิสาขบูชา นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้านี่ทำให้เรามี พลังจิตพลังใจนะ เพราะว่าพระองค์นี้เป็นบุคคลที่ ประเสริฐที่สุด ตั้งแต่พระองค์ประสูติมาแล้วที่ตรัสเป็นบาลีเลย อัคโคมัสมิโลกัสสะเจโตมัสมิโลกัสสะเสโตมัสมิโลกัสสะ อายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพโว